วันนี้มีธนาคารหลายแห่งพร้อมใจกันปิดสาขาทั่วประเทศนะครับ ทั้งในห้างและนอกห้างในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมก็คือวันเสาร์นี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปิด สอง วัน อย่างไรก็ตามธุรกรรมการเงินทุกประเภทนะครับ สามารถทำผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยรายชื่อธนาคารที่พร้อมใจกันปิดสาขาวันเสาร์และอาทิตย์มีดังนี้นะครับ ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย ธกส ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงศรี ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารทหารไทย หรือว่า ที เอ็ม บี ธนาชาติ ธนาคารทิสโก้ ซี ไอ เอ็ม บี ไทย และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ ผ่านทางเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ไม่จำเป็นต้องไปธนาคาร แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีใหม่นะครับ สามารถใช้บัญชีที่คุณมีอยู่แล้วนะครับ ทุกธนาคาร รับเงิน ห้าพัน บาทได้เลย ทั้งนี้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า จึงขอปิดทำการธนาคารพาณิชย์และธนาคารเฉพาะกิจของรัฐทุกสาขาในประเทศ ระหว่างนี้ลูกค้าก็ยังสามารถทำธุรกรรมทางการเงิน ผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับ ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ยังใช้ได้ Mobile Banking Internet Banking ยังใช้ได้หมดนะครับ ใช้บัญชีของธนาคารไหนก็ได้นะครับ ในการรับเงินผ่านช่องทางออนไลน์ โดยไม่จำเป็นต้องไปแบงก์เลยนะครับ ช่วงนี้ลดความเสี่ยงงดการไปแบงก์ดีกว่านะครับ เถ้าแก่ใหญ่ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ